สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาฝาก 1 คันนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ Toyota Wish นะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ 2.0 ออโต้นะครับ คันนี้โดยรวมสวยครบจบนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายเดิมๆ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยนะครับ คัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ คันนี้ประหยัดด้วยครับ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ รับรองว่าคุ้มและก็ประหยัดแน่นอนนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายเครื่องอึดถึกทน ดูแลง่ายครับ และถังแก๊สนี่อายุเหลืออีก 5 ปีนะครับ ด้านหลังแถว 2 แถว 3 พับได้นะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะแบบพิเศษหน่อยนะครับ เบาะแถวที่ 2 ปกติวิชจะเป็นเบาะแบบแยกนะครับ คันนี้จะนั่ง 3 คนได้นะครับ ก็ลองชมดูนะครับเผื่อใครจะถูกใจนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับคลอง3ปทุมธานีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้านะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เราคัดและเช็คเรียบร้อย รถเดิมๆสภาพดีนะครับ รถครอบครัวเดินทางใกล้ไกลไปได้หลายคน 4 คน 5 คนมีของใส่เข้าไปด้วยได้ครับ และเครื่องรุ่นนี้อึดถึกทนนะครับ ไว้ใจได้เลย รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคา 139,000 บาทนะครับ บ้านใดท่านใดกำลังหารถครอบครัวนะครับ หรือใช้ LPG อยู่แล้วนะครับ เข้าทางจะสดจะผ่อนขออภัยผ่อนไม่ได้ครับ จะสดหรือจะเทิร์นโทรเจรจาโทรสอบถามคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ มาชมได้มาเช็คได้ครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ มัดจำได้นะครับ ถ้ามัดจำแล้วไม่ได้ลดนะครับ มาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลย มาเก็บเงินคืนได้เลยนะครับ ถือรายละเอียดเอารายละเอียดมาเบิกคืนไปเลยครับ เต็มจำนวน รถสวยครบจบแน่นอนนะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าจะมีริ้วรอยนะครับ เราเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ โดยรวมก็สวยนะครับนี่ครับ กับราคาและสภาพถ้าท่านคุ้มในการนำไปใช้งานต่อ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Wish นะครับ